สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 22 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลัง มองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม เมื่อวานนี้ต้องนะครับขอโทษพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับเมื่อวานได้แค่เสียวนะครับพี่ๆลาวสตาร์ผมให้ 5 กับ 1 นะครับผลที่ออก 018 กับ 63 นะครับผมเน้น 18 เนาะนะครับพี่ๆเน้น 18 ออก 18 เอ้ย28 นะครับแต้มเดียวนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ลาวสตาร์นะครับ VIP ให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 218 กับ 50 นะครับพี่ๆอันนี้ก็ หลัก 1 แล้วก็ให้ 71 31 เข้ามา 18 นะครับหลัก 0 ให้ 30 70 เข้ามา 50 นะครับอันนี้ก็หลุดเหมือนกัน แนวทางจะสลับกันนะครับ3เนาะให้รอบ VIP มาออกนี่นะครับ18นะครับให้ลาวสตาร์มาออกตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางของวันนี้นะครับวันที่ 22 วันเสาร์เนาะชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับแนวทางนะครับตัวเลขน้องแอดก็ทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม สำหรับลาวสตาร์นะครับแนวทางของวันเสาร์นะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข 3 กับ เลข 7 นะครับพี่ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 3 นะครับ 30 32 38 72 76 78 3 ตัวให้ไปที่ 7 3 2 นะครับ ส่วนแนวทางลาวสตาร์ VIP นะครับ VIP ก็ได้ตัวเด่นนะครับ เหมือนกับลาวสตาร์เลยนะครับพี่ๆเนาะ ขอให้ 3 ไหลนะครับ ได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆ 31 35 38 71 75 78 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 7 3 1 ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวเน้นนะครับพี่ๆ 31 35 แล้วก็ 75 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็แล้วค่อยตามนะครับ เพราะว่าแนวทางช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆ สำหรับหวยลาวสตาร์นะครับ คลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีครับ